สวัสดีค่ะแนนซี่สุดสมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะเช่นเคยค่ะช่วงนี้นะคะแนนก็ได้ไปถ่ายทำนอกสถานที่ค่ะสถานที่หรูๆแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นเมืองฮ่องกงหรือเมืองจีนนะคะแนนอยู่ที่ห้องอาหารจีน Golden Palace นะคะที่โรงแรมวินเซอร์ค่ะสุขุมวิทยี่สิบค่ะวันนี้นะคะแนนก็ได้รับเกียรตินะคะจากผู้จัดการห้องอาหารจีนซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นห้องอาหารที่มีชื่อแล้วก็อร่อยมากค่ะ นะคะแนนก็จะพามาพบกับคุณอนันต์บุญมีค่ะผู้จัดการห้องอาหารจีนซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะก็ก่อนอื่นนี่เห็นหน้าเด็กๆแบบนี้เป็นถึงผู้จัดการห้องอาหารจีน <laughs> นะคะทราบว่าเป็นคนที่ชอบสนใจเรื่องอาหาร
ครับ
ทำอาหารเก่งอยากให้คุณอนันต์เล่านิดนึงที่มาที่ไปอะค่ะ
อ่า จริง ๆ แล้วตั้งแต่เริ่ม เริ่มเด็กเลยเนี่ย ก็เวลาตอนสมัยเรียนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็ไปทำแคชชวลเป็น
ค่ะ
เป็น เป็นกุ๊กอะนะครับ เป็นผู้ช่วยกุ๊ก
ค่ะค่ะ
ก็ทำกุ๊กมาเรื่อย
ค่ะ
ๆ จน จนเรียนจบก็ทำกุ๊กมาเลย
ค่ะ
นะครับ เป็นกุ๊กก็เป็นกุ๊กจีนนี่แหละ
ค่ะก็คือ
ทีนี้เนี่ยเราก็รู้ รู้ขั้นตอนในการอาหารและการทำ
ประสบการณ์เยอะ
การ การทำอาหาร เราก็จะรู้ขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
พอทำมานานพักหนึ่งก็พอดี เอ่อ พี่เจ้าสัวเนี่ย
ค่ะ
อ่า ภัตตาคารเจ้าสัวเนี่ยเขาก็ขาดพนักงานด้านหน้า
ค่ะ
เขาก็เลยดึงตัวผมเนี่ยออกไปอยู่ด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มาเนี่ยก็เลยมาอยู่ด้านหน้าตลอดเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เริ่มจุดนั้นที่มาอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
เมื่อก่อนก็เคยเป็นกุ๊กมาก่อนครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในด้านอาหาร
ครับ
ก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ซึ่งเราเรียนรู้เอง
ครับ
นะคะการที่มีประสบการณ์ด้านอาหารเนี่ยนะคะก็ทำให้เรารู้เกี่ยวกับผู้บริโภค
ครับ
นะคะแล้วก็อาหารและรสชาติ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังฮิตมากเลยอ่ะพ่อครัวกุ๊กอะไรเงี้ยสร้างหนังกันเยอะแยะตอนนี้คนก็นิยมที่จะมาทำอาหาร
ครับ
ใช่ไหมมีความสุขไหมคะในการทำอาหาร
มีความสุขครับ เรา เราเห็นอ่า
<laughs>
เราได้ทำอาหารให้คน คนที่เข้ามาใช้บริการเราเนี่ยได้กินอาหารอร่อย ๆ แล้วก็นอกจากว่าเราเข้ามาทานอาหารกับเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขามาทานกับเราบ่อย ๆ เนี่ยมันก็ซ้ำซาก
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะแนะนำดัดแปลงอาหารของเรา
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่า เออ ควรจะดัดแปลงอะไรได้
อ๋อ
แล้วก็มี อ่า แนะนำลูกค้าไปว่า เออ อย่างงี้ดีไหม อย่างนี้ดีไหม อันนี้ซอส
ค่ะ
ใส่ซอสตรงนี้ดีไหม
ค่ะ
ถ้าลูกค้าก็ อืม อะไรแปลกดี มัน มัน มันไม่จำเจ
ก็คือเรามีความรู้ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับพอลูกค้าเข้ามาทานกับเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเขาเบื่อที่จะทานอาหารซ้ำซากเนี่ย
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะให้เราแนะนำได้ว่า เราก็จะแนะนำว่า
ค่ะ
เออ เปลี่ยนซอสก็ได้
ใช่อย่างสมมติอย่างสมมติว่าบางครั้งเนี่ยอย่างแนนเนี่ยเวลาไปทานอาหารจีน
สามารถดัดแปลงได้ ครับ
บางทีเราก็บอกเออลองแนะนำซิ แต่ถ้าคนมีความรู้เรื่องอาหารเนี่ยเขาจะ recommend อันนี้สิอันนี้สิใช่ไหมคะเพราะเรารู้รสชาติ
ครับ ครับครับ ครับ
นะถือว่ากุ๊กไทยเนี่ยสู่ตลาดโลกนะเพราะว่าอาหารจีนจริงๆแล้วเนี่ยคนจีนตอนที่แนนไปเมืองจีนเนี่ยไม่ถูกปากคนไทยเนี่ยสิเพราะว่าหนึ่งจืด
ครับ ครับ
อันนี้เรามาประยุกต์หรือเปล่าคะ
อ่า จริง ๆ แล้ว อ่า กุ๊ก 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 กุ๊กไทยเนี่ยเขาทำอาหารเนี่ยรสชาติจัดอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ เพราะเรา ถ้าเกิดว่าเมืองจีนมาทำอาหาร อาหารให้คนไทยทานนะมีความรู้สึกว่ามันจืดไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะ อ่า ผสมผสานซอสให้มันเข้มข้นขึ้นเพื่อที่จะให้ถูกปากคนไทย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไทยมาทานอาหารจีนก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้น
อ๋อ
จะไม่จืดนักนะครับแต่เราก็ยังคงสภาพยังเป็นอาหารจีนอยู่
ค่ะ ค่ะ โรงแรมของโรงแรมวินเซอร์เนี่ยนะคะที่อยู่สุขุมวิทยี่สิบเนี่ยมีชื่อมากในเรื่องอาหารจีน
ครับ
ที่ที่ทราบมามีคนดังๆเยอะเมนูไหนฮะที่คิดว่าคนจะชอบสั่งมาก
เออเราเราแนะนำลูกค้าเลยเนี่ยไม่ไม่มีผิดหวังเลยนะลูกค้าก็ชมตลอดเลยก็มีที่นี่มีอ่าหมูหันฮ่องกง
ค่ะ ค่ะ หมูหันฮ่องกง
หมูหันฮ่องกงของเราเนี่ยคือย่างต้องใช้เวลานะฮะเวลาใครใครจะมาทานนะต้องจองล่วงหน้าหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวิธีการย่างเราต้องใช้เวลาย่างนานมาก
อ๋อ
ค่อยๆไฟอ่อนๆนะฮะใช้ใช้เตาถ่านย่าง
คือคือคือเทคนิคของเราค่ะ
ครับ อ่อนๆเพื่อที่จะให้มันหมูเนี่ยให้มันค่อยๆหยดทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกว่ามันจะแห้งไปเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นหมูหันนะทานได้ทั้งเนื้อทั้งหนังกรอบหนังกรอบเนื้อก็จะ
อ๋อ อืม
แห้งไม่มีไม่มีมันเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กลัวอ้วนก็มาทานหมูหันได้อยากทานหมูหัน
อ๋อ กลัวอ้วนมากต้องมา <laughs> นะก็หมูหันฮ่องกง
<laughs> มีหมูหันฮ่องกงมีกุ้งทอดครีมสลัด
อ่า กุ้งทอด
อ่ามีปลาหิมะอบพริกเกลือแล้วก็มีก้ามปูอบพริกไทยดำ
อ่าฮะ โอ้โหของโปรด
นะครับทีนี้อ่าขึ้นชื่อครับ
แต่ไม่มีไขมันเลยนะ
ไม่มีครับ
ค่ะนะคะก็เป็นอาหารจีนซึ่งถือว่าเป็น the best
ครับ
ลูกค้ามาต้องสั่ง
ครับ
ใช่ไหมคะปกติเนี่ยนะคะที่อาหารจีนเนี่ยเปิดทุกวันนะวะคะ
เปิดทุกวันเลยครับ
ค่ะ
ครับวันเสาร์ที่ก็เปิดทุกวันนะครับ
ค่ะต้องต้องมีการจองล่วงหน้าไหมคะ
อ่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อยากจะให้จองล่วงหน้านะครับส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นนะครับถ้าจองล่วงหน้าแล้ววันละสองวันก็ได้นะครับ
ค่ะ แน่น ค่ะ
เราเปิดตั้งแต่เวลาสิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับช่วงกลางวันนะครับช่วงเย็นเราก็เปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่สถานที่หรูหรามาก
ครับ
บางทีคนก็ไม่กล้านะกลัวแพงแต่ราคาเราเนี่ยย่อมเยา
ครับไม่ ไม่แพงครับ
ไม่แพงนะเพราะเห็น
ไม่แพงเลย
หรูหราโดยเฉพาะชุดที่เรานั่งนี่ก็แหมหรูเลิศเนี่ย
ครับ
<laughs> สมสมแล้วที่ที่ที่ชื่อว่า Golden Palace
ครับอย่างช่วงกลางวันเราเนี่ยอ่าอาหารเราเนี่ยสำหรับคนที่ทำออฟฟิศนะครับมีเวลาน้อยที่จะอ่ามีเวลาน้อยที่จะทานอาหารนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำบุฟเฟ่ต์ติ่มซำเราก็จะมีหลากหลายติ่มซำเรามีทั้งหมดที่สี่สิบรายการเลยให้เลือก
อ๋อ โอ้โหก็คือ you can eat อย่างนั้นหรือเปล่าคะอ่ะ
นะครับเป็น อ่าอยู่แคนอีทเลยแล้วก็มีรวมซุปให้มีออเดิร์ฟให้แล้วก็มี
อืม
อ่าข้าวหรือจะเป็นราดหน้าก็ได้หรือเป็นหมี่ก็ได้แล้วก็ของหวานของหวานก็มี choice ให้เลือกสาคูแคนตาลูปบัวลอยน้ำขิงข้าวเย็น fruit salad อันนี้รวมอยู่ทั้งหมดในในเซตเลยที่ราคาท่านหนึ่งต่อท่านนะครับสี่
อืม ก็คือ คือสามารถจะทานได้เต็มที่เซตหนึ่งอ๋อ
เต็มที่เลย ฮะเรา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 บริการแบบด่วนมากนะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยช่วงกลางวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาต่อท่านนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
วิถูกมาก
นะครับครับ
นะคะก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ดิ่มซำ
ครับ
นะคะนี่ของโปรดดิฉันทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
<laughs> เออแล้วก็ช่วงเย็นล่ะคะช่วงเย็น
ช่วงเย็นเราก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับหรือจะเป็นโต๊ะจีนนะครับโต๊ะจีนสำหรับสิบท่านนะครับสิบท่านก็มีเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่แปดพันห้าร้อยขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือสิบท่านก็ตกหัวละแปดร้อยห้าสิบ
ครับ ครับผม
มีเมนูให้เลือกก็เหมาะสำหรับคนที่สมมติว่าอยากจะมาเลี้ยงวันเกิด
มีเมนูให้เลือก ครับ
สิบคนยี่สิบคน
ฮะ ครับวันเกิดหรือว่างานเอ่อสังอ่า
อืม
สังสรรค์มินิมินิปาร์ตี้อะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้เรามีเรามีห้องบริการนะครับห้องใหญ่สำหรับสี่สิบท่านนะครับหรือจะจัดเป็นโต๊ะกลมใหญ่สำหรับยี่สิบท่านก็ได้เรามีบริการไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อุ๊ยดีจังเลยไม่แพงด้วย
ครับ ไม่แพงด้วยครับ
นะคะ
ฮะ
ค่ะก็เอ่อทางพี่อนันต์เนี่ยเอ่ออยากจะฝากคนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำอาหารอย่างเงี้ยเพราะตอนเนี้ยวัยรุ่นไทยเนี่ยนิยมไปทำอาหารกันเยอะ
ครับ
อยากจะให้พี่อนันต์ฝาก ให้คนที่เขามีความฝันจะจะเป็นกุ๊กอยากจะเป็นหืม ทำอาหารที่ได้ดีอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทำอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ความอ่าชื่นชอบของคนอะนะครับถ้าเกิดว่าชอบทในการทำอาหารเนี่ยก็อยากจะให้อ่าตั้งใจในทางการทำถ้าเราใส่ใจในการทำอาหารเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดี
ค่ะ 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 อืม ทำจากใจ
เวลาทำอาหารทำจากใจเพราะฉะนั้นเวลาปรุงแต่ละอย่างแต่ละอย่างเวลาทำแต่ละอย่างอย่างพยายามใส่ใจเข้าไปพยายาม เติมเข้าไปถ้าใส่ใจเข้าไปแล้วทุกอย่างออกมามันก็จะดี
อ๋อ
นะครับก็อยากจะฝากรุ่นรุ่นน้องอะนะครับว่าเขาสนใจใหม่ๆ
อ๋อ รุ่นใหม่ๆ
ถ้าอยากสนใจที่ตรงที่เนี้ยอยากจะให้ใส่ใจให้มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าเออทำออกไปให้มันผ่านผ่านผ่านเพราะฉะนั้นอยากจะให้ใส่ใจตรงนิดนึงว่าอ่าแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยต้องใส่ใจกับเขา
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้านั้นเราก็จะมีความสุขในการทำอาหาร
นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสรุปก็คือเราต้องทำอะไรด้วยใจที่เรารัก
ครับ
นะคะก็ทางคุณอนันต์เนี่ยถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะว่าเราทำอาหารเป็นด้วยยิ่งมาเป็นผู้จัดการเนี่ยเราต้องดูแล
ครับ ครับ
นะคะทุกส่วนของลูกค้า
ครับ
ใช่ไหมคะค่ะก็ พูดแล้วก็หิวแล้วล่ะทราบว่าวันนี้เนี่ยทางคุณอนันต์ก็เตรียม
ครับ
อาหารไว้
ครับ
เรามีคุณเอิร์ธ
ครับ
นะคะซึ่งมารอ <laughs> อยู่แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ ทางคุณนันจะพาเข้าไปชมอาหารเลยดีไหมคะ
มาได้เลยครับเชิญเลยครับเรามีเตรียมอาหารไว้อะนะครับเดี๋ยว
นะคะ ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรารอดูอีกทีว่าเรามีอะไรบ้างที่มาโชว์
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราให้ทางผู้มีประสบการณ์ทางด้านอาหารจีนนะคะ เข้าไปเอ่อแนะนำอาหารให้เราค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่า Golden Palace ที่โรงแรมวินเซอร์เนี่ยชื่อดังมากและใครๆก็มาหนึ่งอาหารอร่อยสองราคาไม่แพงค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีไหมคะ
ครับเชิญเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ นะคะแนน กับพี่อนันต์นะคะก็มาเจอพี่เอิร์ธนะคะกูรูผู้รู้ทางด้านอาหารค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็รับเชิญมาเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอนันต์
นะคะ ก็กูรูผู้รู้ทางด้านอาหารจีนพี่เอิร์ธค่ะแนะนำเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราต้องถามคุณอนันต์นะเพราะว่าในฐานะที่คุณอนันต์เนี่ยเป็นผู้จัดการห้องอาหาร
จ้ะ
Golden Palace นะคะ
ค่ะ
ที่โรงแรมวินเซอร์สุขุมวิท ยี่สิบ เนี้ยแห่งนี้นะคะขึ้นมาชั้นสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราขึ้นมาชั้นสองก็มาเจอคุณอนันต์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอออยากทราบว่าคุณอนันต์คะตอนเนี้ยมีมีอะไรที่พิเศษพิเศษที่คุณอนันต์จะแนะนำไหมคะ
อ่านอกอ่านอกนอกเหนือจากที่แนะนำไปก่อนหน้านั้นนะครับมีหมูหันฮ่องกงกุ้งทอดครีมสลัดนะครับที่แนะนำว่าอาหารขึ้นชื่อของ
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออืม
เรานะครับแต่วันนี้เราก็อยากจะเสนอนะครับมีอ่าเป็ดอบใบชา
อ่ะ มีอะไรเอ่ยค่ะ
นะครับอันนี้จะอ่าหนังกรอบนะครับจะไม่มีมันนะครับข้าง
อืม
อบใบชา
เป็ดอบใบชาครับ
อุ้ยแปลกนะคะพี่
อ๋อ
อ่า
เอิ
แปลก
ข้างใน
ร์ธค่ะ
นะ
อ่าเนื้อจะนุ่มนะครับข้างนอกกรอบนะครับนี่
ค่ะ
อบเป็นวันเลยเหรอคะโอ้โห
อยากจะให้ เป็นวันนะนี่ต้องใช้เวลานะครับ
อ๋
อือฮึ
อ่าแล้วก็ต่อ
อ
อันนี้นะคะน่ากินมาก
รายการต่อไปนะครับ
อุ้ยตาย
อืม
อันนี้เป็นกุ้งนะครับกุ้งนึ่งกระเทียมนะครับกุ้งนึ่งกระเทียม
แล้ว นี่สำหรับพี่เอิร์ธ
กุ้งนึ่งกระเทียมฮะ
นะครับ ครับผมอ่ารายการต่อไปนะครับเป็นอ่าไก่นะครับ
อืม ค่ะ
อ่าไก่สวรรค์ราดมันปูนะครับ
โอ
ไก่ส้วรรค์ราดมันปูนี่คือเราเอาเนื้อไก่นะครับซอยบางๆนะครับห่อด้วยกับกุ้งบด
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
แล้วเอาไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วมาทอดทอดเสร็จแล้วมาราด
อืม
โอ้โหกรรมวิธีใช้พิถีพิถัน
เนื้อปู ครับ
คือ
นะ
วิธีทานนะครับ
เหมือนอาหารฮ่องเต้เลยอ่ะ
ในการ เตรียมฮะ
รายการต่อไปนะครับเป็นหอยเชลล์นะครับอ่าผัดซอส
อ๋อ
เอ็ก โอ นะครับอันนี้จะ
โอ้อันนี้ของโปรดดิฉัน
ครับ
อือฮึอือฮึ
อ่าแล้วก็แล้วก็จะมีรายการติ่มซำนะครับ
<laughs> แต่กุ้งยกให้พี่เอิร์ธ ค่ะ
ติ่มซำติ่ม
อันนี้บางส่วนนะฮะติ่มซำนะครับ
ติ่มซำนี่มีสี่สิบรายการเลยเหรอคะ
มีสี่สิบรายการแต่วันนี้เรามา
โอ้โห
You can eat อ่า
แค่ มาลองลอง
โอ้ โอ้นี่ดูสิ
ให้ลองชิมดู
ร้อนร้อน
อันเนี้ย
นะครับ
ร้อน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 
นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยของโปรด
อืม
อ่า
หนู
ของโปรดดู
อ่าโอเคอันนี้เรา
โอ้โห
ลองชิมเลยไหมครับชิมรายการไหนก่อน
ติ่มซำเนี่ย unlimited เลยนะ แบบว่าให้มาทานกันเลย
ใช่ครับเอา you can eat เลย
All you can
อ่า
ใช่ครับ
eat
อ่า all you can eat
เรา you can eat
แล้วที่นี่เปิดปิดกี่โมงนะคะ
เราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับแล้วก็
อ๋อ มีทั้ง
อ๋อ
ช่วงเย็นก็หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ
มื้อค่ำ มีทั้งมื้อกลางวันและมื้อค่ำเปิดทุกวัน
และมื้อค่ำครับ เปิดทุกวันครับ
โอ้โหต้อง
อ๋อ
นะครับส่วนรายการติ่มซำบุฟเฟ่นะครับราคา
มาได้
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นต่อหนึ่งท่าน
อุ้ยถูกม
โอ้เน็ต
นะครับ
าก
หรือเปล่า เน็ตหรือเปล่า
ราคาบวกบวกถ้าเน็ตราคา
บก
ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทเน็ตนะครับ
โอ้โหเห็นไหม
แต่ทานได้ ตลอดนะคะ
all you can eat
ครับ
กินได้ตลอดนะคะ
ครับอายุแค่นี้ของติ่มซำรายการสี่สิบ
อันนี้คน
อ่าฮะอ่าฮะ
รายการแล้วเราก็จะมีซุปให้มี
อืม
โอ้
main course ให้มีของหวานให้
แล้วก็น้ำนี่เสิร์ฟตลอด
นะครับ น้ำนี่จะเป็นเสิร์ฟตะกอด refill หัวละหกสิบ
อ๋อ
โอ้โห
บาทเท่านั้นเอง refill นะครับ
โอ้โห นี่
ถูกมากเลยอ่ะ
เก๊กฮวยหรือชาจีนก็ได้นะครับ
เมื่อกี้นี่เข้ามานะ โอ้โห คุณแนนซี่
ค่ะ
ห้องใหญ่มากสวยงาม ที่นี่มีจัดจัดเลี้ยงแบ่งเป็นสัดส่วนได้ใช่ไหม
มีครับผม
อืม
เรามีห้อง private room อยู่สองห้องห้องหนึ่งสี่สิบคนนะครับสี่สิบคนสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งเป็นโต๊ะ สิบ สิบ คนก็ได้ หรือจะเป็นโต๊ะกลมใหญ่สำหรับ
อืม
ยี่สิบ คนก็ได้เรามี
โอ้โฮ
ค่ะ
บริการสำหรับที่ต้องการที่นั่งรวมกัน
โอ้โฮ
ยี่สิบ คน เราก็มีบริการโต๊ะกลมใหญ่นะครับ
ก็คือเราอยากจะได้ private ก็ได้
อา
ครับ
หรือจะไป
ค่ะ
ครับ
จอยกับชาวบ้านเขาก็ได้
ค่ะ
ครับ
แก้เหงา
อารวมหมดนี่
ครับ
อืม
กี่คนคะ ได้กี่คน
อ่า ร้อยห้าสิบ ที่นั่งครับ
ร้อยห้าสิบที่นั่งนะคุณแนนซี่
ก็สามารถจะจัดงานเลี้ยงคือเราเรา
ครับอืม
อืม
จะเหมาห้องจีนเขาก็ได้สมมติ
ครับ
อา
ว่าเราอยากจะเลี้ยงร้อยห้าสิบ
ครับ
ใช่
โต๊ะจีนเราก็ไม่แพงนะครับ
เห็นบอกว่าเมนูไม่แพง
อ่าโต๊ะจีนเราก็ สตาร์ต ขึ้นแปดพันห้า
อืม
แปดพันห้า
ครับ ต่อสิบท่านครับ
ก็ตกคนละ
แปดร้อย กว่าบาท
แปดร้อย
แปดร้อย
เอง
กว่าบาท
ห้าสิบ
เออ
ราย รายการอาหารตั้ง เก้า รายการเลย
ที่อื่นน่ะเป็นหมื่นนะคุณแนน
นะครับ
ก็ใช่ไง
ซี่อืม
ถือว่าเข้ากับยุคเศรษฐกิจด้วยแล้วก็อาหารอร่อยด้วยนี่สถานที่ก็หรูหรามากเลย
ใช่ใช่ อะฮะ หรูหรามาก
คนไม่กล้าเข้ากลัวแพงอ่ะ
คิดว่าแพง
ครับ
เราต้องบอกว่า
อืมอืม
ถูกมากนะคะที่ Golden Palace
อืม อือฮึ
ชื่อก็ดีแล้วอาหารเหมือนของจักรพรรดิเลย
อา ที่นี่นะ คุณแนนซี่รู้ไหม
ค่ะ
การจะทำห้อ ห้องอาหารให้ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
ที่จอดรถต้องสะดวกสบาย
อ่า
ขึ้นมาปุ๊บ อื้อฮือ การบริการสุดยอดนะ
ใช่ เพราะวันนี้เรารู้สึกว่าเราเหมาห้อง
อืม อา <chuckles>
ปกติก็มี charter flight
ค่ะ <chuckles>
เรา charter restaurant
ใช่ แล้วก็การบริการสุดยอด
<laughs> ใช่
แล้วก็รสชาติอาหารนี่สำคัญ
ต้องดี
อ่า ต้องอร่อย ทานแล้วต้องไปบอกต่อ แล้วกลับมาอีก
ค่ะ
นี่ถือว่าสุดยอดนะคะ
ค่ะ
อะฮะ
น่าทาน
อือฮึ แล้วราคา
นะคะ
ราคาก็สำคัญเหมือนกัน
ไม่แพง
ไม่ใช่ว่าอร่อยแต่ว่าแพงแบบคนก็มาครั้งเดียว ถูกไหมจริงๆ
ใช่
แล้วเนี่ย ราคาก็ต้องสมเหตุสมผลกับ portion ของอาหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อา มัน แล้วอย่างเงี้ย คนก็ต้อง
เห็นทราบว่ากุ๊กนี่ก็คัดเลือกเป็นพิเศษ
ใช่
นะให้ให้เอ่อเหมาะกับคนไทย
ครับ ก็คนไทยรสชาติคนไทย
มือรางวัล
ครับ
มือรางวัลค่ะ
ใช่ โดยเฉพาะพี่นันนี่ก็มีประสบการณ์
ค่ะประสบการณ์ด้าน
ใช่ไหมคะ
service การบริการ
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
มีการทำอาหารด้วย
ทำอาหารมาก่อน
อ๋อ
อา
ทำอาหารมาก่อน
เป็นเชฟมาก่อนด้วยอื้อฮือ
ใช่ครับทำอาหารมาก่อน
เดี๋ยวนี้เชฟเนี่ยพระเอกหนัง
จึงเข้าใจ จึงเข้าใจดี
จริงๆ จริง ๆ แล้วผมทำอาหารจีนเนี่ยมาก่อน
อะฮะ
เริ่มแรกเลยทำอาหารจีนมาก่อน เจ็ดปี
อ่า
ที่ไหนนะคะ?
อ่า ที่เจ้าสัว เมื่อก่อนอยู่
ภัตตาคารเจ้า
อ๋อ
อ่าครับ
สัว
อยู่เจ้าสัว
โอ้โฮ อ๋อแล้วก็
ก็ถึงบอกว่าเขาต้องมีประสบการณ์ด้วย
จึงเข้าใจไง
ครับ
จึงเข้าใจ นอกจากงานบริการแล้วเข้าใจเรื่องงานเชฟอืม
คือสมมติว่าพี่เอิร์ธกับแนนเข้ามาเนี่ยเราก็จะถามเออทานอะไรดีช่วยแนะนำหน่อยสิแต่คุณนันนี่สามารถจะแนะนำได้เพราะว่ามีประสบการณ์เรื่องอาหารด้วยแล้วรู้
อา แนะนำได้ทุกอย่าง ใช่
เอ่อคนไทยชอบทานอะไร
ใช่ๆ
นะคะยิ่งมาเนี่ยอันดับแรกก็ต้องแนะนำแนนที่รู้ว่าต้องลดน้ำหนัก
อา <chuckles> นี่นนี่เลย
อันนี้แน่นอน ของพี่เอิร์ธนี่กุ้งค่ะ
อา นี่ไม่มีอะไรที่เป็นมัน ๆ เลยอะเนาะ
แต่หนูนั่นหอยเชลล์อยู่ไหน
อืม
บาง บางคนที่แขกเข้ามาประจำ ๆ บางทีเข้ามาทานแบบเบื่อซอสเดิม
อือฮึ
ๆ อะไรเงี้ยบางทีเราก็
อือฮึ
ใช่
แนะนำว่า เออ เปลี่ยนตรงนี้ไหม เปลี่ยนซอสอย่างอื่นไหม เราก็มีสามารถที่จะอืม
ให้มันเข้ากับรสชาติ
รสชาติที่เขาไม่ ไม่ไม่อยากจำเจ
แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะ
อาแต่ละคนเราก็สามารถดัดแปลงได้
ใช่
คนก็ไม่เหมือนกันนะชอบ
ใช่พี่เอิร์ธ
ครับ
อะไรอะ
ชอบอาหารจีนใช่ไหมปกติอะ
ชอบมากเลย
หนูชอบหอยเชลล์ปกติเวลามาทานเนี่ย เขาเรียก à la carte ใช่ไหมคะ
อือฮึตามสั่ง
แต่ถ้า
ตามสั่ง
เอ่อแต่ถ้าลูกค้าอย่างที่พี่นันบอกเอ่อโต๊ะละแปดพันห้า
ครับ
เราก็จะมีเมนูให้เขาเลือก
ใช่ครับ
เราต้องสั่งจองล่วงหน้า
อือฮึ
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
ฮะ จะจองล่วงหน้าก็ได้หรืออ่าลูกค้าจะตัดสินใจกระทันหันมามาเด็ด
อืม เราก็
ทำ
อ่ามาแล้วก็สามารถทำได้ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ทำให้
ค่ะค่ะ
อ๋อ
นะครับสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ดูสิน่าทานนะคุณแนนซี่อืม
น่าทานแต่คนก็สมมติดูรายการเราอยู่เนี่ยมาถึงเนี่ยอุ๊ยอยากจะสั่งเป็ด อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่ไฮไลท์ถึงแม้ว่าเขาจะจำไม่ได้เราก็จะมีเอ่อแนะนำเอ่อทานแบบนี้สิแบบนี้สิบางคนแพ้กุ้งอ่าก็ทานหอยเชลล์
ครับ
บางคนไม่ทานปลาก็ทานเป็ด
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
อืม
อย่างเป็ดอบใบชาเนี่ยจริงๆแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
เราใช้เวลาทำทำอ่าเป็นวันเพราะฉะนั้นน่ะแต่ละวันเนี่ยเราจะเตรียมไว้ประมาณสักสี่ห้าตัวเท่านั้นเอง
อืม
วันละสี่
คือขาย
อ๋อ
ห้าตัวเอง
ครับถ้าขาย
แต่แปลกนะอบใบชาไม่เคยเห็น
ขายหมดอ่า พอเราเราแนะนำขายหมดก็คือหมดเลย
อือฮึ
นะครับก็หมดเลย
อืม
แล้วของที่นี่ก็ต้องสดแล้วก็
นะครับ
ใหม่ไม่มีเก็บไว้นะ
ก็คือทำเดี๋ยวนั้น
สดหาทำ
ครับ
คือบางทีเราไปห้องอาหารจีนที่อื่นเนี่ยบางทีเขาเขาจะทำไว้
เดี๋ยวนั้น วัตถุดิบเนี่ยต้อง ฮะ
ครับ
แต่ที่นี่เนี่ยก็คือ à la carte ทำเดี๋ยวนั้นสดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนๆซึ่งใช่ครับ
ใช่แล้วก็วัตถุดิบนี่ซื้อทุกวันวันต่อวัน
ๆ
วันต่อวันครับ
ฮะ
อืม นะคะพี่เอิร์ธค่ะก็คือความสุขในการ
<coughs>
กินอาหารที่อร่อย ต้องเลือกอาหารให้เป็น
ใช่
นะคะถ้าอยากทานอาหารที่อร่อยๆก็ลองมาสัมผัสที่ Golden Palace
ที่ห้อง Golden Palace นะคะโรงแรมวินเซอร์อยู่บนชั้นสองนะคะเข้ามาที่จอดรถสะดวกสบายหาง่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ หาง่าย สุขุมวิทยี่สิบ
เข้ามาสุขุมวิทยี่สิบอยู่ขวามือทันทีเห็นตัว hotel ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ
หรูตอนแรกเดินมาไม่กล้าเข้า
อ้าวอยากให้คุณอนันต์แนะนำท่านผู้ชมนะคะว่า
เออฝาก
ว่าฝากท่านผู้ชมยังไงให้มามาที่นี่
ค่ะ
ครับอ่าแขกผู้มีเกียรติที่ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะจัดงานปาร์ตี้นะครับเรามีห้อง private room สำหรับอ่าสี่สิบท่านนะครับเรามีโต๊ะกลมใหญ่สำหรับยี่สิบท่านบริการ